เรียนจุฬายากจริงหรือเปล่าอ่ะ แล้วถ้าอยากได้เกียรตินิยมอ่ะมันต้องทำยังไง เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาพูดให้ฟังค่ะ ก็ อยากจะบอกสั้นๆนะคะว่าคือจากประสบการณ์ตรงนะคะว่าแบบในฐานะที่เราเป็นนิสิตบัญชีมหาจุฬาเนี่ย ก็ต้องตอบเลยค่ะว่ายาก อ่ะแต่ฟังอยากให้ฟังให้จบก่อนนะคะว่ายากแล้วคือมันยากยังไงเนาะ คือมันเป็นความยากที่เรารู้สึกว่าถ้าเราลองพยายามดูแล้วอ่ะ มันก็จะสามารถที่จะผ่านไปได้ค่ะถ้าเรารู้จัก ความสามารถตัวเองดีพอเนาะ คือตั้งแต่ที่เราเรียนปี1เทอม1มาค่ะก็ ตั้งแต่เทอมแรกเลยเราก็เจอทั้งแบบ การบ้านที่ต้องแบบใช้เวลาคิดทำคิดแบบเยอะมากๆอย่างเช่นวิชา Intermediate Accounting หรือว่า FinAct เอ้ย FinAct ใช่มันคือ Financial Accounting นะคะเป็นบัญชีแบบมันจะมีบัญชีการเงินบัญชีบริหารซึ่งบริหารคณะเราก็คือต้องเรียนวิชานี้เป็นวิชาบังคับก็เป็นการบ้านที่แบบ ปวดหัวมากๆเลยค่ะ จริง คือใครที่คิดว่าแบบอ๋อเรียนบัญชี ผมเก่งเลขผมอยากเข้าบัญชี บัญชีเรียนง่ายกว่าวิศวะเรียนง่ายกว่าแพทย์โอ้ไม่ค่ะไม่ค่ะทุกคณะมันมีความยากเป็นของตัวเอง เนาะก็ คือมันก็เป็นการบ้านที่เขาก็ให้ส่งแล้วเขาก็แบบว่า คือโจทย์แบบส่งใช่ไหมเราได้การบ้านแต่ละคาบมา5ข้ออ่ะเรามีได้มา5ข้อแล้ว5ข้อนี้เราทำ โอ้ my god ไม่อยากจะพูดถึงเลยทำเกือบแบบ 2-3 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จแล้วซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าเลยด้วยซ้ำไปนะคะหรือว่าแบบหลายวิชาอย่างstat หรือว่า cal อะไรอย่างเงี้ย ก็คืออยากจะบอกว่าเอ้ยพี่มันก็ดูมีความเป็นคณิตศาสตร์นี่นาอะไรเงี้ยแต่แบบเอาตรงๆมันก็เป็น apply math นิดนึงแบบ ก็ต้องใช้ความชอบชื่นชอบ math มาเป็นส่วนประกอบ หลักนะคะแต่ว่าก็โดยรวมคือมันก็ต้องเข้าใจเนาะ แบบพี่เห็นบางคนก็ ไม่เข้าเรียนบ้างเข้าเรียนบ้าง อ่านหนังสือก่อนสอบ1วันก่อนสอบ one night miracle อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะฟีลแบบว่า <laughs> คุณพี่คะคือแบบว่า ช่วยเข้าเรียนหน่อยหาเพื่อนข้างนอกเจอบ่อยกว่าเพื่อนในห้องอีกอะไรอย่างงี้ อุ๊ยนอกเรื่องไปเยอะแล้วโอเคมาพูดต่อนะคะว่า เรียนมันยากไหมก็มันก็จะมีเรียกไงดีบางวิชานะคะที่ถ้าอย่างเทอม1กับเทอม2ก็จะมีความแตกต่างกัน เนาะอย่างเช่นเทอม1เนี่ยก็จะเป็นวิชาที่แบบ Calculus เอย Finac เอยหรือว่าเป็นพวก Economics นะคะ มีอะไรอีกนะ ภาษาอังกฤษด้วย Eng นะคะก็เป็นแบบวิชาที่แบบเราเรียนแล้วเราก็แบบ ยังพอไปได้นะคะ โอเค แบบวิชาพื้นฐานอยู่เนาะปีหนึ่งใดๆก็จะมีงานกลุ่มงานเดี่ยวงานอะไรแบบนี้ ใช่ค่ะ แล้วก็เนื้อหาก็อย่างที่บอกนะคะว่า ไม่ใช่การท่องค่ะ แต่คือการเข้าใจเนื้อหากระบวนการคิด ที่เหมาะสมและถูกต้องค่ะ คือคลาส หลายๆคลาสเลยอาจารย์เขาก็จะสอนแบบเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีทั้งสอนที่แบบสอนน่าเบื่อ แต่ว่าก็สอนบางท่านก็สอนเร็วนะคะ สอนเข้าใจนะคะ ก็ต้อง อันนี้ย้ำนะคะ การที่แบบว่าเราบอกว่าเรียนอาจารย์สอนไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องปรับความคิดนิดนึง หรือไม่ก็ย้าย sec เอานะคะ ถึงจะเป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกัน <laughs> อุ๊ย ตายแล้ว คืออยากจะบอกว่า มันก็ต้องดูแบบที่แบบลักษณะการสอนของอาจารย์ด้วยว่าแบบมันเหมาะกับเราไหม ใช่ใช่ใช่คือเราอยากจะพูดถึงประสบการณ์ของเรานิดนึง ก็คือเราเคยแบบ fail ตอนสอบ Fin-Act Midterm อะค่ะ คือเราด้วยความที่เราเฮ้ย เราเข้าเรียนบ่อยมากเลยนะ แต่มันไม่เข้าใจอะ อาจารย์สอนไม่รู้เรื่องแน่เลย แต่จริงๆคือมันก็คือวิชาที่เรา ไม่เคยเรียนมาก่อนอะค่ะ แล้วเราจะสามารถเข้าใจครั้งเดียวได้ไงจากในคาบถูกต้องไหม เราก็ต้องมา ฝึกฝนนอกแบบหลังจากเรียนเสร็จทบทวนอะไรแบบเนี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่า มันก็สมควรแล้วที่จะได้คะแนนประมาณนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือเอาจริงๆตอนนั้นก็แอบเศร้าแอบร้องไห้เหมือนกันนะว่าแบบ คะแนน midterm วิชานี้ไม่ค่อยดีเลย แต่ก็อยากจะบอกว่าแบบ ถ้าเราแบบรู้สึกว่า โอเค มันก็เป็นเรื่องราวที่สอนให้เรารู้สึกไม่ยอมแพ้นะ ไม่อยากยอมแพ้ แล้วก็มีวินัย แล้วก็ รู้จักแบบขอความช่วยเหลือจากเพื่อนรอบข้างนะคะ ที่ได้คะแนนดีหรือที่เข้าใจแล้ว หรือว่าเข้าไปถามอาจารย์ตรงๆเลยก็ได้ค่ะว่า หนูไม่เข้าใจตรงนี้ อาจารย์ช่วยอธิบายอีกรอบให้ฟังได้ไหมคะ อันนี้อาจารย์เขา ถ้าเขา คือถ้าเขาไม่ติดธุระจริงๆ เขาก็พร้อมที่จะอธิบายให้เรานะคะ เขาพร้อมช่วยเหลือเราจริงๆเนาะ แล้วก็แต่สิ่งสำคัญคือเพื่อนค่ะ ถ้ารู้สึกว่าเรียนไม่ไหวเรียนไม่ทันนะคะ เพื่อนคือคำตอบที่ดีอีกคำตอบหนึ่งเลยเนาะ เพราะว่าคือเพื่อนในคณะมันก็คือเพื่อนที่แบบคอย support ให้แบบพลังให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ เพราะว่าคือมันก็ไม่มีใครที่มันเก่งตั้งแต่แรกเนาะ ตั้งแต่วันแรกที่เปิดแบบเรียนเลย ทุกคนมันก็ค่อยๆเรียน ค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนาะ คือจุดแข็งของจุฬาค่ะ มันไม่ใช่ความยากของบทเรียน แต่มันคือการที่มันมี ระบบ system ที่มันคอยสนับสนุนที่ดีจากทั้งเพื่อน จากทั้งอาจารย์ หรือว่าจากทั้งแบบสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่โอเคคอย support ว่าแบบ จะพาเราผ่านไปด้วยกันอะไรแบบนี้ ใช่ค่ะ แต่ก็อยากจะบอกว่าแบบ วางแผนแบบ plan ดีๆนะคะ ในการเรียนอะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้การเรียนมันดูไม่ ไม่ยากเกินความสามารถเราเนาะใช่แต่ก็อยากจะบอกว่า อย่างเช่นขอยก case study เป็นวิชา calculus แล้วกันเนาะอย่างวิชา calculus แบบมันจะเรียกว่า Calbus นะคะ Calculus Business เข้าไปของคณะบัญชีของบริหารจุฬาเนาะ มันก็จะเป็นวิชาที่เด็กถอนกันเยอะมากๆๆๆๆๆนะคะสาเหตุเพราะอะไรเราก็รู้สึกว่า มันเป็น case study ที่แบบก็คือก็มีคนที่เข้าเรียนน้อยมาก เพราะว่าอาจารย์เขาไม่เช็คชื่อแล้วก็ ไม่มีคะแนนเก็บนะคะก็คือสอบล้วน 100% นะคะสอบ midterm 50 final 50 นะคะมันทำให้เด็กอาจจะแบบชิลๆไว้ก่อนแล้วสุดท้ายก็คือปรับตัวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอาจจะแบบว่าโอเควิชานี้ยากอ๋อยากเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เข้าใจมันดีพอก็ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้รับรู้จากการที่แบบเข้ามาเรียนเนาะว่าบางครั้งวิชาที่เราเรียนอะ มันอาจจะไม่ยากเกินความสามารถหรอกแต่แค่เราพยายามไม่ดีพออะไรแบบนี้ ใช่แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือการเรียนจุฬาเนาะมันไม่ได้เรียนง่ายแล้วก็ไม่ได้เรียนยากเกินความสามารถแต่ว่ามันก็คือพื้นที่ทำให้เราได้แบบเก่งขึ้นแล้วก็คิดเป็นแล้วก็เติบโตแบบก้าวกระโดดขึ้นนะคะก็อยากจะให้กำลังใจนะคะคนที่เรียน มหาลัยอยู่นะคะว่า มันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเนาะแล้วก็การที่เรียนจุฬานะคะไม่ได้ยากเกินกว่าที่คิดแต่ก็ไม่ได้ง่ายจนแบบง่ายแบบง่ายเกินไปอะคือมันอยู่ระดับที่แบบ เราสามารถรับมือได้ถ้าเราวางแผนได้อย่างดีพอเนาะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็อยากจะแชร์ต่อไปให้แบบเพื่อนๆที่กำลังท้อในการเรียนมหาลัยหรือว่าการที่แบบว่าเข้าจุฬาหนูจะเรียนไหวไหมคะหรือว่าแบบถ้าหนูอยากได้เกียรตินิยมต้องทำยังไงก็อยากจะบอกว่าคือให้วางแผนชีวิตดีๆตั้งแต่ปีหนึ่งเลยค่ะแล้วชีวิตแบบอนาคตมันจะง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะใช่แล้วก็สามารถแบบไลค์ก็ใครที่ชอบก็ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้นะคะแล้วก็ฝาก Subscribe ให้กำลังใจกันนิดนึงเนาะแล้วก็ ใครที่รู้สึกว่าเอ้ยมีคำถามอะไรเกี่ยวกับจุฬาอีกนะคะก็สามารถคอมเมนต์ได้ค่ะได้ที่ คอมเมนต์ข้างล่าง